โอเค อันนี้เราหลังจากที่เรียนแล้วเนาะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการ
ทำไมตัวเลขมองข้างบนตัวเลข
ที่เซ็นเซอร์แต่ละตัวน่ะ
หน้าตัวตัวเลข
มันกระพริบยังไงนะครับ เรามาดูกันจำลองตัวนี้นะผมจำลองตัวนี้ครับ นี่คือรถ SR นะครับ พอดีอาจารย์ก็เพิ่งแกะแล้วก็จะได้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะฮะ ดูด้วยกันครับ มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้คือหน้าปัด ของรถนะ จะมีรูปเครื่องยนต์อยู่นะครับ พอเราเปิดกุญแจ ตอนนี้รถปกตินะ เปิดกุญแจปึ้งเข้าไป โอ้ดื้อด้วย อ่า หลอดไฟ เอฟ ไอ จะติดขึ้นนะ หรือคือ engine เนี่ยครับ แล้วก็ดับลง อ่า ดับลง ดับลงแสดงว่ารถคันนี้เนี่ย หมายความว่า ในเซ็นเซอร์ที่จะแสดงผล หากเกิดการขาดหลุดหลวมหรือค่าของเซ็นเซอร์ที่เพี้ยนมากๆเนี่ย สรุปว่ากล่องตรวจไม่พบ ในเบื้องต้นนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ อาจจะมีเพราะเซ็นเซอร์บางตัวมันก็ไม่แสดงผล ในรถบางรุ่นอย่างเช่น ซี เค พี อย่างเงี้ย บางรุ่นก็แสดง บางรุ่นก็มีแสดง ในใน Honda นะ ยกตัวอย่าง Honda แต่ทีนี้คือว่าถ้าเราเห็นอย่างนี้แสดงว่า ในเซ็นเซอร์ที่จะต้องมีการแสดงผลเมื่อเกิดการขาดหลุดหลวมหรือ มีความเสียหายของเซ็นเซอร์และกล่องในส่วนนั้นเนี่ยจะต้องกระพริบ นะครับ ทีนี้ไม่กระพริบ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะจำลองว่า แล้วถ้ามันกระพริบอ่ะจะกระพริบยังไงนะครับ อ่า เรามาปิดกุญแจนะครับ ปิดกุญแจนะครับ อ่า แล้วก็ให้ช่างสันครับ แกะ ดึงปลั๊กเซ็นเซอร์ออก เซ็นเซอร์ที่ว่านี้เป็นเซ็นเซอร์ที่อยู่ที่ตำแหน่งเรือนลิ้นเร่งนะ หรือตาชั่งนั่นเอง
อ๋อมันมืดมาก เขาไม่เห็น
อ่า คำถามครับ ตอนนี้ช่างสันแกะมาแล้วนะฮะ ทีนี้เราสังเกตครับที่เซ็นเซอร์เขาจะมีขั้วทั้งหมด กี่ขั้วครับ
สามครับ
เห็นไหมฮะ งั้นที่ยามาฮ่าเนี่ย ตอนผมสอนไปมันจะต้องมีห้าขั้วถูกไหม
ครับ
ห้าขั้วก็คือเซ็นเซอร์สามตัว ไฟเข้าไฟเข้าเส้นหนึ่ง ground เส้นหนึ่ง รวมกันเป็นห้าขั้วไง นั่นคือที่มาของทำไมถ้ามีเซ็นเซอร์สามตัวถึงจะมีห้าขั้ว อ่า ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้มีสามเส้นก็คือไฟเลี้ยงตัวหนึ่ง ground ตัวหนึ่ง แล้วก็เส้นเซ็นเซอร์ตัวหนึ่ง ก็แสดงว่ามีเซ็นเซอร์ตัวเดียว ก็จะไปสอดคล้องกับรถ Honda ที่ Honda จะมีเซ็นเซอร์ที่เรือนลิ้นเร่งเนี่ยจะมีแค่สามเส้น ก็คือมีเซนมีเซ็นเซอร์ตัวเดียว ซึ่งใน Honda เราเรียกว่า step สี่ใช่ไหมงั้น Yamaha รถบางรุ่นก็มี step สี่นะ ก็คือมี ที พี ตัวเดียวนะอ่ะทีนี้ ตอนนี้อาจารย์ดึงออกนะ อาจารย์เป็นการจำลองว่านี่คือเกิดปัญหาขึ้น หลุดหลวม ระหว่างเส้นทางเดินระหว่างเซ็นเซอร์ไปยังกล่อง เรามาดูกันครับ มันจะแสดงผลยังไงกับรถจักรยานยนต์คันนี้ อ่าช้าๆนะครับผมเปิดกุญแจนะปกติเหมือนเดิม หลอดจะติดขึ้น และดับลง อ่าจากนั้นจะกระพริบรหัส แช่หนึ่งครั้ง กระพริบสองกระพริบสามกระพริบสี่กระพริบห้า แช่หนึ่งครั้ง กระพริบหนึ่งกระพริบสองกระพริบสามกระพริบสี่กระพริบห้า อีกครั้งนะครับ แช่หนึ่งครั้ง กระพริบหนึ่งกระพริบสองกระพริบสามกระพริบสี่กระพริบห้า นั่นหมายความว่าตอนนี้กล่องตรวจเจอรหัสหนึ่งที่มีปัญหา นั่นคือรหัส สิบกว่า สิบกว่านี่อ่านไม่ได้นะต้องอ่านว่าอะไร สิบห้าไม่ใช่ไปสิบกว่าสิบกว่าจะไปดูตารางไหนล่ะอ่าหยิบตารางมาเพราะตารางไม่มีนะสิบกว่าสามสิบกว่าน่ะ ต้องมาดูตารางนี้ครับ ยามาฮ่า สิบห้าเห็นไหมฮะ สิบห้าก็คือตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง ที พี ซึ่งก็จะอยู่ที่เรือนลิ้นเร่งไง แต่ถ้าเกิดว่ารถลูกค้าเข้ามาเนี่ยกระพริบอย่างนี้ ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เรารู้นะ ของจริงรถเข้ามานี่เราไม่ได้ไปดึงปลั๊กแล้วให้มันกระพริบนะ รถที่เข้ามามันกระพริบแล้วถามว่ากระพริบเนี่ยคืออะไรเราต้องอ่านให้ได้ก่อน อ่านจากไหนครับจากตารางนี้ ใช่ไหม อ่าอ่านจากตารางนี้ เนี่ยอ่านได้ สิบห้า ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง แล้วเราถึงจะไปตรงนี้ อ๋อที่แท้ปลั๊กหลุด คำถามฟังให้ดีนะ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มาที่ผมนี่ สิ่งที่เปิดเกิดขึ้นตรงนี้เราเรียกว่าฟังให้ดีนะพูดอีกทีหนึ่ง ปัญหาปัจจุบัน แล้วฟังให้ชัดๆไม่มีเครื่องมือใดๆในโลกนี้ ที่จะทำการลบโค้ดนี้ได้ เนี่ยเข้าใจกันผิดเยอะแยะเลย จะด็อกเตอร์ อ่าให้ super doctor อีก มันลบไม่ได้หรอกครับเพราะว่าปลั๊กมันหลุดอยู่ ถ้าเปรียบเหมือนเอาปลั๊กไม่มีหลุดหรอกสายขาดในอยู่ เซ็นเซอร์เจ๊งอยู่ กล่องกล่องมีความเสียหายในส่วนนั้น ไม่มีเครื่องมือไหนอะที่ลบโค้ดได้ แต่จะลบโค้ดได้เมื่อไหร่ ลบโค้ดได้เมื่อ เมื่อไหนครับ เมื่อมันเป็นปัญหาในอดีต คำถามปัญหาในอดีตเกิดตอนไหน ดูนะครับตอนนี้มาดูตรงนี้นะฮะยังกระพริบอยู่นะครับยังกระพริบอยู่นี่คือปัญหาปัจจุบัน ถ้าผมทำการปิดกุญแจ ปิดกุญแจนะฟังให้ดีนะแล้วผมเปิดกุญแจอีกครั้งหนึ่ง มันยังกระพริบ ก็มันคือปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขไง มันก็จะไม่ไม่มีการหายหรอกคุณจะ reset มันก็ไม่หาย แต่มันจะเป็นอดีตเมื่อไหร่ปิดกุญแจครับ ปิดกุญแจนะ อ่าแล้วก็ไปแก้ปัญหาครับอ่าสมมติที่ผมจำลองสมมติคือใส่เข้าไป ฟังให้ดี ปัญหาปัจจุบัน แก้แล้ว ถูกไหมฮะ ปัญหาปัจจุบัน ไม่ต้องลบ เพราะอะไร เพราะปัญหาปัจจุบันลบไม่ได้แต่อาศัยการแก้ เมื่อแก้แล้วดูปัญหาปัจจุบันครับ ดูนะครับช้าๆนะคลิปนี้ผมต้องการสอนให้เข้าใจปัญหาปัจจุบันปัญหาอดีต โอ้
กดลงไปนิดนึง
อ๋อกดไปนิดนึงโอ้โหอ่า ไม่ใช่เจ้าของรถทำไม่ถูกนะ
ไม่ติดแล้ว
ติดและดับลงนั่นแสดงว่าปัญหาปัจจุบัน
หมดไปแล้ว
ไม่ได้ลบครับแต่แก้แล้ว แล้วมันเปลี่ยนสภาวะเป็นปัญหาในอดีต เราไม่ได้มีหน้าที่ไปลบปัญหาปัจจุบันชัดๆนะ เรามีหน้าที่แก้ปัญหาปัจจุบันแล้วมันจะแปลงสภาพกลายเป็นปัญหาในอดีต คำถาม ปัญหาในอดีต เราจะรู้ได้ไงอยู่ไหน นี่คือจุดหนึ่งที่ ไม่สามารถ ดูได้ด้วยเมนวลสำหรับรถยามาฮ่าครับ แต่ถ้าเป็น Honda ดูได้ครับ Suzuki ดูได้ครับดูได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือแต่ใช้วิธีแมนนวลหรือการช็อตขั้วเอาแต่ยามาฮ่าไม่มีทาง ต้องใช้เครื่องมืออย่างเดียวเท่านั้น ในการเข้าไปดูอดีต คำถามอ้าวอาจารย์แล้วถ้าเกิดผมไม่รู้ในอดีตแล้วผมจะลบยังไงอ่ะ ลบก็ลบไม่ได้อีกถ้าไม่ใช้เครื่องมือสำหรับยามาฮ่า เอาอาจารย์แล้วถ้าผมไม่ลบมันจะเป็นยังไงอ่ะ รถรุ่นนี้เนี่ยสังเกตนะครับผมปิดกุญแจ ปิดกุญแจนะ เปิดกุญแจ
กดลงนิดนึง
อ่า ปัญหาในอดีต มันก็คืออดีต หมายความว่าไง ก็ช่างหัวมันดิ มันไม่มีผลกับรถ สำหรับรถยามาฮ่านะ วิ่งได้ปกติมันไม่มี reset เหมือนฮอนด้าไม่จำเป็นต้อง reset ไม่จำเป็นต้องลบ สำหรับยามาฮ่าแต่รุ่นนี้นะ มีรถรุ่นนี้นะ แต่มันก็จะมีการพัฒนาการขึ้นมาอีกระดับหนึ่งคือถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆ รุ่นหลังๆ เมื่อกี้ปัญหาปัจจุบันใช่ไหม ผมแก้แล้วใช่ไหม อ่ามาถึงนี้นะผมแก้แล้วนะ ถ้าเป็นรถรุ่นนี้ ผมแก้แล้วมันติดขึ้นระดับลง แต่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่อย่าง X-Max ผมแก้แล้ว แก้แล้วนะ ปัญหาปัจจุบันเปลี่ยนเป็นปัญหาอดีตแล้ว แต่ถ้าไม่ลบ มันจะติดค้างเหมือนหลอดน้ำมันเนี่ย ดังนั้นรถยามาฮ่าจึงมีความแตกต่างคือ รถบางรุ่น ยังไงก็ต้องมีเครื่องมือสำหรับช่าง เพราะไม่งั้นคุณลบไม่ได้ แต่ถ้าคุณไม่คิดมาก เรารู้อยู่ปัญหาในอดีตไม่สามารถทำให้รถวิ่งไม่ได้ ก็ขี่ไปดิ แต่ปัญหาคือลูกค้ามันมันไม่คิดอย่างนั้น
เป็นพาลูกตา
เออมันมันไม่ใช่ไงมันมันไม่ได้มาเอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่ขี่ไปเถอะมันไม่มีปัญหาอะไร
อารมณ์ดีขับได้อยู่
อย่างนั้น เราเป็นช่าง ก็จำเป็นต้องมีไม่ใช่ทำเพื่อตอบตัวเองแต่ต้องทำเพื่อตอบลูกค้า คำถามคือเครื่องมือนั้นมันจึงจำเป็นต้องมีครับ อันนี้คือลักษณะของคลิปเดี๋ยว ในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะให้ดู X-Max ว่าเออปัญหาแบบนี้นะแต่มันเป็นอดีตแล้วเนี่ย มันจะแตกต่างคือมันติดค้างยังไง วันนี้เรามีรถมาด้วยแล้วเดี๋ยวไปดูกันในคลิปต่อไปโอเคนะครับโอเคครับ
เห็นนะครับ
เยี่ยม